สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับวันนี้ผมอยู่ในแปลงทุเรียนสี่ปีนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยเรื่องการเสริมสารอาหารทางใบนะครับ เอาเรื่องนี้อย่างเดียวเลยนะครับการเสริมสารอาหารทางใบไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กนะครับ หรือว่าทุเรียน โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีนะครับ ใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ลองดู ส่วนสารอาหารที่ผมใช้นะครับก็เป็นของ ธาตุอาหารรองแล้วก็เสริมนะครับส่วนยี่ห้อไหนก็ ขอแค่มันเป็นธาตุอาหารรองแล้วก็เสริมนะครับ ก็ผมใช้อยู่หลายยี่ห้ออยู่นะครับก็เลยบอกไม่ได้ว่าตัวไหนดีไม่ว่าจะเป็นของยาล่าของแม็กซาโกของอะไรผมก็เอามาใช้หมดนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ถามผมคุณเนมครับใช้ ตัวไหนดี ตัวนี้ผมเลยไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันดีกับตัวไหน คือผมเสริมผสมกันไปนะครับผมหลายๆตัว แต่รวมๆแล้วมันคือธาตุอาหารรองแล้วก็เสริม นะครับ ไปพูดคุยกันเลยว่าเราจะฉีดกันในช่วงไหนนะครับตอนนี้ที่สวนนะครับระยะของใบจะอยู่ที่ใบ เป็นเพสละติดอ่อนนะครับก็คือใบ ที่แทงยอดออกมาก่อนเนี่ยเริ่มจะกลางเป็นเพสละเต็มที่แล้ว นะครับแต่ก็ยังหลงเหลือยอดอ่อนอยู่ ประมาณนี้นะครับ ใบชุดนี้เป็นใบชุดที่สองนะครับ ชุดแรกไม่ไม่สวยนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ย มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเร่งเอาใบชุดที่สองนี่แหละ นะ สะสมอาหารด้วยใบชุดแรกนั้นก็ แทงใบออกมาก็ ฝนหยุดเลยนะครับไม่มีฝนเลย แต่ใบที่สองเนี่ยอ่ะเริ่มหน่อยเริ่มมีฝนให้ดี นะครับ เราอยากฉีดให้มันเป็นยังไงอ่ะ ต้องถามความต้องการเราก่อนอยากฉีดมันมันใบใหญ่ หรือว่าอยากฉีดให้มัน อ่าใบมีความแข็งแรง นะครับ แต่ถามว่าใบ ใบใหญ่ใบเล็กมีความแข็งแรงไหมก็ ผมว่าใบเล็กเนี่ยมีความแข็งแรงกว่าใบใหญ่อีก ส่วนตัวนะครับส่วนตัวส่วนใครๆก็ชอบใบใหญ่นะครับมา มาคุยเรื่องใบใหญ่ใบยาวกัน นะครับสังเกตดู ตัวนี้ยาวกว่ามือผมแล้วนะครับนี่คือยังไม่กางเต็มที่เลย ส่วนมากนะครับจะเป็นประมาณนี้ ก็ระยะที่ฉีดนะครับเป็นระยะที่ อ่าเป็นหางดาบนะครับ คือ ระยะเนี้ยผมพูดมานานมากแล้วนะครับย้อนหลังไปเป็นปีสองปีเลย หลายหลายท่านที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับ อาจจะเคยได้ยินผมพูดมาแล้ว ฉีดในระยะนี้นะครับ ใบเขาเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นมานะครับ ยาวแล้วก็ ใหญ่กว่าปกติ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้รับสารอาหารทางใบนะครับ มันก็มากระตุ้นการเจริญเติบโตของพวกนี้ทันที เสริมด้วยปุ๋ย ทางดินนะครับ ตัวหน้าสูงๆอย่างเช่น ยี่สิบ แปด แปด ยี่สิบ สิบ สิบ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับหรือ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ตัวนั้นอ่ะจะเป็น องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่ทำให้ใบพวกนี้ใหญ่ บวกกับปริมาณน้ำฝนด้วยนะครับ สังเกตดูใบชุดแรกผมนะครับนี่คือใบชุดแรกนะเนี่ยคือชุดที่สองแล้ว ใบชุดแรกเนี่ย ตอนนี้ปริมาณน้ำฝนน้ำฝนน้อยนะครับ น้ำฝนน้อยก็เลยผมก็เลยไม่ได้ทำใบที่ใหญ่ ก็เพราะว่าป้องกันการคายน้ำนะครับเพราะว่าทุเรียนในสวนภาคอีสานนั้นมัน ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับแต่ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ จัดเต็มนะครับในใบที่สอง เสริมอาหารทางใบ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูกว้างๆนะครับ สังเกตดูตอนนี้ยอดแดงหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมใบชุดที่หนึ่ง ใบชุดที่สอง ต่างกันมากนะครับ ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้กางฉีดไปแล้วเดี๋ยวมันจะได้ออกมาอีกคู่หนึ่ง รออีกสักหน่อยนะครับ เนี่ยผมเพิ่งเสริมครั้งที่สองนะครับผมครั้งแรกก็ตอนที่เป็นใบดาบนะครับใบดาบพอออกมาเป็นเพสลาดแล้วก็เสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากให้มันใหญ่นะ เราฉีดอยู่สองครั้งนี้ สังเกตดูยอดนะครับ ยอดเนี่ยคือเมื่อมันได้รับปุ๋ยตัวหน้าสูงๆก็คือ ตัวไนโตรเจนนะครับยอดก็จะมี ขนาดช่วงที่ยาวนะครับ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยมันเป็นตัวช่วยส่งเสริมในการแตกยอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ใบเล็กๆอย่างเงี้ยคือเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เป็นต้นพันธุ์นะครับ ไม่โตสักที ไม่สวยด้วยครับ อ่ายังไงก็ไม่สวยเลยเนี่ยทำยังไงก็ใบก็อยู่อย่างเงี้ยครับระบบรากน่าจะไม่ดีหรือว่าเป็นกับ ต้นพันธุ์ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ใบมันมีขนาดเล็กมากเลย เท่านิ้วก้อยผมเนี่ย แล้วก็บิดเบี้ยวงอๆนะครับ ต้นอื่นไม่เป็นนะปลูกข้างๆกันยังไม่เป็นเลยนะครับ แต่ต้นนี้เป็น มันมีสองต้นนะครับ ต้นข้างนี้ไม่เป็นเลย สำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับใบของใครมันไม่สวยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำฝนมันน้อยปีนี้ ในช่วงที่ผ่านมา แต่รอบนี้ห้ามพลาดนะครับรอบนี้ห้ามพลาดพลาดไม่ได้เลย เพราะว่า ปัจจัยทุกอย่าง นะครับเป็นใจให้เราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับปริมาณน้ำ ปริมาณฝนนะครับ ไอ้ตัวนี้คือ ต้นเสริมนะครับมันไม่โต จนได้เอาอ่าเนี่ยมาเสริม ยอดยาวมากเลยนะครับก็คือได้ปุ๋ยต้นหน้าสูงๆ ตอนนี้น่าจะได้ปีกว่าๆแล้วนะครับเกือบสองปีแล้วแหละ การแทงยอดใช่ไหมครับ แล้วก็ช่วงนี้ระวังไอ แถวบ้านผมเรียกแมงกอกส้มนะครับ ที่มันเป็นตัวเหมือนปีกแข็งๆตัวลายๆชอบกัดกินยอดนะครับคือแท้กิ่งแท้อะไรนี่ขาดเลยนะครับ ระวังระวังตัวเนี้ยช่วงเนี้ย ส่วนทางนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแทงยอดแล้ว ที่สวนผมก็มีอยู่สองโซนนะครับก็คือโซนที่ ยอดไปก่อนอีกโซนหนึ่งก็คือตามตูดกันไป เพราะว่า สวนผมเนี่ยจะมีโซนหนึ่งที่ ปลูกมันสำปะหลังไว้ เมื่อยังเล็ก นะครับ โซนที่ท่านเห็นท่านผู้ชมข้างหน้าเนี่ยคือไม่ได้ปลูกอะไรเลย นะครับปลูกแค่กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง มันก็เลย ไม่โทรมนะครับพูดง่ายๆคือมันมันสวยมาตลอดตั้งแต่ปลูกเลย แต่อีกโซนที่ปลูกมันสำปะหลังนั้นก็คือเพิ่งจะมาฟื้นต้นได้นะครับ ตอนนี้ใบก็ มีความเขียวแต่เริ่มหมดอายุแล้วนะครับใบพวกนี้มันนานแล้วเป็นใบเดิมนะครับใบเดิมตั้งแต่ปีก่อน ใบพวกนี้ เดี๋ยวเขาได้ยอดใหม่พวกนี้ก็จะเริ่มสลัดออกไม่สลัดออกเราก็แต่งออกนะครับ เพราะว่ามันหมดอายุไขไปแล้ว เป็น แรงงานคนแก่แล้วนะครับจะปลดเกษียณ คือผมไม่ได้มี ยาดีปุ๋ยดีอะไรเป็นพิเศษนะครับที่ผมจะต้องปิดบังไว้ ไม่มีนะครับผมตัวนี้ขอชี้แจงก่อนเลย มันอยู่ที่วิธีการจัดการของเรานะครับปุ๋ยยาในตลาดมันดีอยู่แล้วครับไม่ดีเขาไม่กล้าทำออกมาขายให้เรา นะครับมันขึ้นอยู่กับเราเนี่ยเอามาใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้มากกว่า ระยะเวลาในการฉีดปริมาณในการฉีดฉีดบ่อยไปไหม อย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่นแมกนีเซียม แมกนีเซียม เราได้ยินหนาหูว่ามันช่วยให้ใบเขียวถูกต้องไหมครับ แต่มันก็มีอีกหน้าที่หนึ่งของเขามีอีกคุณสมบัติหนึ่งของเขาก็คือ อาจจะทำให้ใบเนี่ย เล็กลงถ้าเกิดเราฉีดในปริมาณที่มาก นะครับ นั่นแหละคือ ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ให้มากไปมันก็เป็นผลเสีย ให้น้อยไป ยังดีกว่าให้มากไปนะครับ คลิปนี้ก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับผมไม่มีอะไรพิเศษมากมาย มาอัปเดตสวนเฉยๆนะครับว่า เริ่มแล้วนะครับเริ่มกระตุ้นเขาแบบเต็มสูบแล้ว เพราะว่าฝนมาแล้วนะครับภาคอีสานอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ไอ้พวกนี้คือยอดตันเนี่ย ไม่มียอดอ่อนนะครับเทคปุ๋ยตัวตัวหน้าสูงๆเข้าไปแป๊บเดียวครับยอดแทงเลย ไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ย แต่ผมก็ใส่ไปแล้วแหละเห็นไหมครับเห็นยอดข้างบนไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหม ยอด อวบมากนะครับ นี่แหละมันจะมีอยู่สองโซนนะครับโซนที่ท่านผู้ชมเห็นกันหน้านี้ก็คือเป็นโซนที่ ผมปลูกมามันสำปะหลัง แซมมาก่อนนะครับ มันก็เลยกิ่งกิ่งด้านข้างก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ ที่ใบเขียวๆอ่ะ นะครับก็คือไม่มี อะไรมา แทรกกลางเลยนะครับไม่ได้ปลูกอะไรเสริม ปลูกแค่พืชพี่เลี้ยงก็คือกล้วยเท่านั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็สวยเองนะครับ ตามอายุ ใจเย็นๆนะครับทำทุเรียนใจเย็นๆอย่ารีบอย่าร้อนนะครับ รีบเนี่ยไม่ดีเครื่องน็อกแน่ๆนะครับ บิดเกินไปเร่งเต็มสูบเกินไปเนี่ยเครื่องน็อกนะครับ ทุเรียนเรามันรับไม่ไหว บางทีมันก็เกิน limit เนาะเกิน limit ที่ต้นเขาจะรับได้ ใส่ปุ๋ยใส่ยาอัดเข้าไปเยอะๆ บางทีมันเกิน นะครับ มันก็ รับไม่ไหว ก็แฮงก็น็อกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมมาอัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปนั่งคุยกันอีกทีนึงนะครับ เรื่องการฉีดทางใบนี่แหละ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ